นะครับเหตุผลเพราะว่าเราจะคำนวณคอร์สด้วยเพราะว่าแต่ละยี่ห้อคอร์สก็ต่างกันนะครับก็ระบุมาให้หมดเลยเรียงลงมายากี่ตัวระบุให้หมดนะครับ ส่วนวิธีใช้ตรงนี้ขอให้เป็นวิธีใช้ที่แพทย์สั่ง แพทย์นะครับดูจากไหน ซองยาเนาะ สำคัญคือซองยา บางทีคนไข้ไม่เคยดูซองยาตัวเองเลยกินมาเมื่อ10 ปีที่แล้วกิน10 ปีที่แล้วทั้งที่ปัจจุบันหมอปรับเรียบร้อยแล้ว นะครับพยายามกระตุ้นให้คนไข้เก็บยาในซองที่ถูกต้องดังนั้นคนไข้บอกคนไข้ขอดูซองยาหน่อยเคยมีไหมของเก่ามีไหมช่วยเก็บซองยาไว้หน่อยเราอยากรู้ว่าหมอปรับเปลี่ยนวิธีกินไหมนะครับแล้วก็เราก็จดวิธีกินมา วิธีใช้ระบุสั้นๆเนาะ1 คูณ 2 ที่เช้าเย็นผมเคยเจอล่าสุดรับประทานครั้งละ1 เม็ดวันละ2 ครั้งพอไหมครับที่แค่นี้แต่น้องผมก็บีบไม่พอนะช่องเล็กๆแค่นี้เอาสั้นๆพอเนาะถ้าเป็นอินซูลินเขียนยังไง15-0 ขีดอะไรก็ว่าไปนะครับเอาสั้นๆที่เรารู้เรื่องกันเนาะ โอเควันที่นับ อันนี้ตัวอย่างวันที่1 เดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับ ลงไปปุ๊บผมนับเม็ดเลยเมทฟอร์มินผมนับได้40 เม็ดเท่าที่ผมเห็นตรงหน้าเท่าที่ผมเห็นตรงหน้านะ เวลาลงเยี่ยมบ้านเราคงไม่น็อกดอกไปตั้งตี 5เนาะ เราไปสายแล้วเขาอาจจะกินยาไปตั้งแต่ตี 5ถามเพิ่มนิดนึงคุณลุงคุณป้ายาตัวนี้กินไปยัง ยาเม็ดโตๆขาวๆเนี่ยกินไปหรือยังอ๋อกินไปแล้วกินไปกี่เม็ด ระบุด้วยนะกินไป1 เม็ดโอเควงเล็บเลข1ไว้ให้หน่อย ให้ทราบหน่อยว่าณเวลาที่เราลงไปเขากินไปแล้ว บางทีเราอาจจะลงไปเที่ยงคุณลุงคุณป้ายาตัวนี้กินแล้วยังยังเลย เราเริ่มดูแล้ว pattern คนไข้เป็นยังไงกินยาไม่เป็นเวลาแล้วยาเช้าเที่ยงยังไม่กินเลยอย่างเงี้ยถามด้วยนะครับแล้วระบุจำนวนนิดนึงถามทุกตัว
ถ้ายังไม่กินเขียนว่าอะไรศูนย์
สมมติถ้ายังไม่กินเป็นเลข0นะครับเนาะอย่า blank ว่างไว้ถ้า blank ว่างหมายความว่าเภสัชกรไม่ได้ถาม จะใช้คำนี้เลยนะถ้า blank ว่างมาไม่มีวงเล็บนี่หมายถึงว่าเภสัชกรคนนั้นไม่ได้ถามเรื่องของการทานยาของเขา นะครับ
ยกตัวอย่างที่เคสที่พี่หลามพูดเรื่องยาลดความดันเนี่ย บอกว่าเราไปตอนสายใช่ไหมบอกคนไข้บอกว่ายังไม่ได้กินเราจะรู้เลยว่าเขาอ่ะไม่ได้ออนยาแต่เช้าจริงๆผิดเนาะเพราะคนไข้จะเนี่ยวันนี้จะบ่นปวดหัวตลอดเลยกลายว่าคนไข้อะแบ่งเม็ดยากินเองเป็นช่วงๆแล้วไปกินวิตามินตั้งแต่เช้าแบบไม่รู้ไงแล้วถ้ากินยาความดันอ่ะ11 โมงแต่ทำกิจกรรมตั้งแต่ตี 5ความดันขึ้นนะ150เลย เราก็เลยจะสามารถระบุได้ว่าคุณป้าครับยาตัวนี้มีความสำคัญนะผมขออนุญาตบอกคุณป้าว่าขออนุญาตเปลี่ยนเป็นช่วงเช้าแทนแล้วกันเพราะว่ามันไม่เกิน7 โมงเช้าเพราะคุณป้าดูหลานทำกับข้าวให้หลานแต่ตี 5ดูคุณลุงที่เป็นสโตรกนอนอยู่เงี้ยนะคุณป้าไม่ได้กินยาความดันเงี้ยมันมีความเสี่ยงไง พอเลยวัดอีกรอบนึงปุ๊บคุณความเหลือ130แล้วสบายไหมสบายไม่ปวดศีรษะแล้วนะไม่ต้องนอนดังนั้นก็คือที่เราไป 11 โมงปุ๊บคุณป้าไหนไม่กินยาความดันที่มันควรจะต้องเป็น1ไปแล้วใช่ไหมกลายว่ามันยังเป็น0อยู่นี่แสดงว่าเดี๋ยวพอตอนอธิบายเนี่ยเราก็รู้ว่าคนไข้ไม่คอมพลายตามเวลาที่กำหนด ถูกไหมคะแต่เราจะพูดตอนนั้นไหมเราจะยังไม่พูดเราจะเขียนยาแล้วก็ถามยาให้หมดก่อนแล้วเราก็จะอธิบายว่าตอนนี้มีปัญหานะครับตรงนี้แนะนำอะไร
เอาไม่หันกล้องให้ ไม่เป็นไร ไม่ก็
ที่เคยเจออีกอันก็คือสมมติถ้าเราไม่ถามว่ากินยาไปหรือยัง
ใช่เราต้องตามพิธีกรกล้องที่กับกล้อง
อย่าง atenolol เนี่ยที่ผมเคยเจอ atenolol
เขากำหนดไว้แล้วว่า เขาจะเดินเราก็ต้องกล้องต้องจับเขา
ไม่ถามปุ๊บปรากฏว่า เขาคืออาจจะด้วยเรื่องของ
แล้วเอายังไง
เภสัชกรมั่นใจว่าคนไข้กินถูก
หรือว่าจะคุยกับพี่หมีหรือเปล่า ถ้าคุยกับพี่หมีเอาไหม
พอ visit สองลงไปถามจริงๆคนไข้กินเป็น PRN
อ้าวกล้องหายไปไหน
เคยเจอคนไข้กิน pindolol เป็น PRN ไหมครับ เก่งกว่าเภสัชอีกเนาะ
อ๋อ
อ้าวคุณลุงกิน atenolol pindolol ตรงนี้ยังไงอ่ะกินเม็ดยาตรงนี้ยังไง หมอบอกไงปวดตึงท้ายทอยเนาะปวดมึนๆนะความดันขึ้นก็คอยกินยา มีนะครับคนไข้อย่างนี้มีเยอะเนาะปรับเปลี่ยนยาเองดังนั้นถ้าเราไม่ถามว่าเมื่อเช้ากินยาไปหรือยัง มันก็จะ lost ข้อมูลบางอย่างไปนะครับบางทีอยากให้ถามเป็นอย่างที่ผมก็คือถามเป็นเขาเรียกว่าออกจากไขสันหลังเลยอะ ดูยาปุ๊บต้องถามแล้วกินไปยังกินถูกต้องไหมกินเช้าไปยังกลางวันกินยังเย็นกินยัง นะครับถามให้ละเอียดเนาะ
คือถ้าเป็นเภสัชจากศูนย์PCU ของเราเนี่ยเราจะมีประวัติว่าเราจ่ายยาไปเท่าไหร่ใช่ไหม แล้วเราก็จะมาเทียบว่าสิ่งที่เราได้ข้อมูลที่เราหมอจ่ายไปเนี่ยเป็นเท่าไหร่กินยังไงเนี่ยไปเทียบกับที่ว่าเขากินจริงไหมหรือเปล่าแล้วก็เทียบจากซอง บางทีที่เจอคือว่ารับยาใหม่แล้วหมอปรับยาแล้วแต่คนไข้เนี่ยไปเทยาใหม่อ่ะใส่ซองเก่า
มีกล้องนั้น ถ่ายได้ ดูดิ
คุณ get ไหม
ไม่เดี๋ยวพี่ถ่ายใช้กล้องพี่ถ่ายก็ได้
ดังนั้นเนี่ยกลายว่าหมอปรับให้เป็น 1เม็ดเช้า1 เม็ดเย็นเรียบร้อยแล้วยาน้ำตาลแต่คนไข้อะไปเทรวมเพราะว่ายาเดิมไงก็ไปใส่ซองเดิมก็กินเหมือน1 เม็ดเหมือนเดิม
อืม ไม่เป็นไรแค่ตัวอย่าง ไม่เดี๋ยวเอาเราเอาไว้ที่เดิมแหละเอาขึ้น
น้ำตาลก็ไม่ลงสักทีหมอก็ไม่เข้าใจนี่คือเจอนะคะ
โอ้ย มีเยอะแล้วสิ
ดังนั้นที่ตัวเองไปเจอก็คือจะเอาซองยาเก่าๆที่เขาเก็บทุกๆอ่ะ แล้วก็มาดูเดทดูวันที่
อืม เออปกติว่าถ่ายเองอ่ะ
ให้มันชัดว่ามันเรียง sequence ยังไงว่ามีการปรับขนาดยาหรือรูปแบบแล้วกินยังไงเนี่ยจะเห็นเลยว่าคนไข้
เออถ่ายอ๋อแต่คนอื่นทำให้
comply หรือไม่ comply
อ๋อ
คือหน้านี้จะเช็ค compliance คนไข้ นะคือการนับเม็ดยานี้เป็นวิธีหนึ่งในการที่ทำปฏิบัติในการเป็นนับเม็ดยาคนไข้ แต่ถ้ามาจากโรงพยาบาลหรือว่า setting ของ PCU เนี่ยมันมีอยู่แล้วว่า prescription เนี่ยจ่ายมาเท่าไหร่ แล้วก็มาดูว่าคนไข้กินเท่าไหร่แล้วหารด้วยเปอร์เซ็นต์หารกันแล้วทำเป็นเปอร์เซ็นต์ percentage เนี่ยมันก็ทำได้ เวลาทำ report ถึงเจ้านายถึงผู้บริหารเนี่ยเราสามารถทำ report นี้ได้ว่าเอาข้อมูลที่เราได้จริงจากที่ setting เราแล้วเราไปเจอในพื้นที่เนี่ยคนไข้ comply เท่าไหร่ อันนี้จะเป็นบทบาทเภสัชเนาะ
โอเคนี่คือ visit หนึ่ง visit หนึ่งยังไม่จบนะครับ เห็นข้างล่างสุดไหมวันที่แพทย์นัด ถามว่าทำไมต้องถามเพราะเราอยากรู้ว่ายาที่เขากินอยู่มันเพียงพอถึงวันนัดไหม เคยมีนะครับคนไข้บอกว่า ยาพอแต่พอดูจากวันนัดแล้วหมอนัด3 เดือนครั้ง ยาที่มีอยู่ในบ้านแค่1 เดือน พอไหม คนไข้ซื้อยาทานเองไม่ยอมไปหาหมอหรือแม้กระทั่งบอกหมอว่ายามีอยู่แล้วหมอให้มาแค่เดือนเดียวหลังจากนั้นไม่กินยาก็มีดังนั้นถามด้วยหมอนัดเมื่อไหร่อุ้ยตั้ง3 เดือนเนี่ยทำไมยาเหลืออยู่แค่นี้ล่ะ ถามเพิ่มนิดนึงเนาะถ้าเราเห็นเม็ดยาแปลกๆแล้วเฮ้ยยาน้อยจังเลยคนไข้อาจจะซุกยาไว้ในบ้านก็ได้ อาจจะไม่ยอมเอามาให้เราดูก็ได้เพราะว่าไม่กินยาและยาเหลือเยอะกลัวหมอด่ากลัวหมอว่าแอบยาซะดังนั้น การคำนวณเม็ดยาการดูวันหมอนัดบอกเราได้หมดเลยว่าคนไข้ compliance เป็นยังไงนะครับพยายามเช็คทุกอย่างเนาะ เอาโอเคนี่ visit แรก visit ถัดไป ลงไปวันที่25ผ่านสงกรานต์ไปก่อนลงไปเยี่ยมที่หลังสงกรานต์ดูการกินยาเป็นยังไงบ้างอ้าวมีรับยาเพิ่ม ถ้ามีรับยาเพิ่มในช่องรับยาเพิ่มระบุวันที่รับยานะครับอย่างเช่นอันนี้วันที่16คนไข้มีไปรับยาเพิ่มหลังจากไปหลั่นล้าสงกรานต์เรียบร้อยแล้วนะครับก็ระบุมาว่ารับยาเพิ่มอะไรบ้างจำนวนกี่เม็ดนะครับ60คือจำนวนที่รับเพิ่มดูจากไหนซองยาเช่นเดียวกัน นะครับส่วนในวงเล็บ101มาจากไหนคือ total ทั้งหมดที่คนไข้มีอยู่ในมือก่อนที่เราจะลงไปเยี่ยม visit 2ก็คือ40บวก1บวก60ก็คือ101เม็ดนะครับ คิดแบบนี้เหมือนกันหมดทุกตัวในกรณีที่เราลงไปเยี่ยมแล้วหมอ off ยาตัวนั้น ให้ระบุ off ทั้งหมดอย่างตัวอย่างนะครับระบุ off ยาวไปเลยเราจะได้รู้ว่าตัวนั้นหมอหยุดแล้วนะครับจะได้ไม่เกิดการสับสนเนาะ
มีชาร์จหน่อยค่ะแล้วยาแล้วเพิ่มเอาไป60 คูณเลขโน
ก็คือยารับเพิ่มคือ60บวก40ของวันที่ของ visit แรกนะครับ40บวก1ถูกไหมแล้วก็บวก60ที่รับเพิ่มก็เป็น101เม็ดนะครับ ไกเบน visit 1รับได้46บวกวงเล็บเลข1คือกินไปตอนเช้าก็เป็น47บวก60เป็น107เม็ด
อ๋อลูกของน้องพีเคซีทานเห็นไหม
นะครับวิธีการคำนวณคือแบบนี้ นะครับ
งงไหมคะยกมือ
อ๋อ
งงไหมครับ
ถามเลยค่ะ
มีใครงงตรงนี้ไหม
ถ้างงถามเลย
มีใครงงไหมครับในวงเล็บ101 107นี่มาจากไหน ทราบกันดีเนาะ
อ่ะทวนใหม่ทวนใหม่ค่อยๆช้าๆ
โอเค ทวนใหม่นะใน visit แรกเมทฟอร์มินเรานับได้40เม็ดบวกกับกินตอนเช้าไปแล้ว1เม็ดนะครับแล้วบวกรับเพิ่มอีก60เม็ด40บวก1บวก60เป็น101เม็ดนั่นคือ total ทั้งหมดที่คนไข้มี นะครับไกเบน visit แรก46เม็ดนับได้กินตอนเช้าไปแล้ว1เป็น47บวกรับเพิ่มอีก60เป็น107เม็ด นะครับวิธีการคำนวณเหมือนกันหมดเนาะในกรณีที่มีการ off ยาตัวนั้นให้เขียน off ทั้งหมดนะครับ แล้วถ้าในกรณีได้รับยาใหม่ล่ะ เขียนต่อลงไปข้างล่างนะครับ รันลงไปข้างล่างเหมือนเดิมคือชื่อยา generic ความแรงและวงเล็บ trade name นะครับแล้วก็วิธีใช้ที่แพทย์สั่ง ระบุรับเพิ่มด้วยรับเพิ่มมาเท่าไหร่นะครับเนาะเอาล่ะวันที่12รับเพิ่มรู้แล้วนับเม็ดยาเลยดีกว่า
เราก็จะมียาทั้งแต่ ดูที่นับจริงอ่ะมันจะได้จากนี้ใช่ไหมคะเรานับจริง
ตั้งแต่ สมมติผมนับจริงเมทฟอร์มินผมนับได้76เม็ดผมถามเหมือนเดิมคุณป้าเมื่อเช้ากินยาไปยังกินไปแล้ว1เม็ด วงเล็บเลข1 ทีนี้เรามาดูกันว่า
อันนี้ทำอะไรกัน
compliance ดีไหม
อ๋อไปเนี่ยก่อนที่
เมทฟอร์มินนะครับตั้งแต่
จะมา
visit แรกวันที่1 เดือน 4 ถึงวันที่
ก่อน ที่จะมา คือไปคุยกันเรื่องเนี่ยเกี่ยวกับเรื่อง
25เดือน 4 ผ่านไปกี่วันครับ
เริ่มทำ screening ในร้านยา คนชวนกัน
24 วันถูกไหมครับเราไม่นับวันที่25เนาะ
เนี่ยสองคน นี่เป็นเพื่อนตา
มัน
หนูน้อยอะเหรอ
ผ่านไป 24 วัน
เออ
เมทฟอร์มินกิน1คูณ2 PC เช้าเย็น
เอาไม่ใช่มาแค่นี้เอง <laughs> สงสาร
ต้องกินไปกี่เม็ดครับ48 เม็ดเนาะถูกไหม10 24 2 48 48 เม็ด
เอา หน้าฉันทำไม
มันควรจะเหลือกี่เม็ด101ลบ48เหลือเท่าไหร่ครับ
เป็นฉากประกอบ
ทันไหม เท่าไหร่ครับ
ไอโบเป็นคนแบบว่าหน้า
เหลือ53เนาะโอ้ยทำไมเหลือตั้ง
หน้าแบบว่า
ค่ะ
76 77 เม็ดแล้วเนี่ย
ฉัน ดูดิ
อ๋อน่าดู
หน้าแบบหน้ายักษ์มาก
ลองคำนวณออกมาดูซิ
ใช่
โอ้บวก24เม็ด บวก24เม็ดนะครับ
คือมียาเกิน
ยาเกินมาตั้ง 24
ถ้ายา
ใจร้ายอ่ะไม่น่า
เม็ด
เกินก็คือ
เข้าหา
ถ้ายาเกินเราใช้เครื่องหมายบวก
เพื่อนเคยบอกไหม
แต่ถ้าหายไปเราใช้เครื่องหมายลบ
ไม่เคยพูดหรอ ไม่แต่ว่าพี่
มีคนแบบลูกค้าที่ร้านอ่ะชอบบอก
นะครับ โอ้ยบวก 24เม็ดแปลกๆละ
เขาโบจ้องหาไม่นานโบจ้องหน้าเฉย
เอาใหม่ลองเขาดู dynamic
แต่ถ้าโบทำอย่างเงี้ยโบ
คำนวณทุกอย่างมาโอ้ยมันบวก24เม็ด pattern เดียวกันเลย
จะตบแล้วเนี่ย จะตบลูกค้าแล้วเนี่ย
คนไข้กินยาผิดหรือเปล่า
ไม่แต่พี่ก็จะ
เขาอาจจะหลอกเราเนาะ
ดูแบบหน้าคนหน้า
ว่ากิน 1คูณ 2 ตามหมอสั่ง
คนหน้านิ่งๆแต่ว่าดูออกคนหน้า
แต่จริงๆแล้วคนไข้อาจจะกินแค่ 1คูณ 1ก็ได้
เออ
ลองคำนวณเม็ดยามาแล้วเห็นอย่างนี้ปุ๊บ ถามใหม่เลยคุณป้าแน่ใจเหรอคุณป้ากิน 2เวลา
นะ คนเออชอบ
น่ารัก
คุณป้ากินเวลาเดียวหรือเปล่า
มอง
ใช่
มีมื้อไหนไม่กินหรือเปล่า
มันตลกเนาะมัน
เนี่ย24วันผ่านมามันเกิดมา 24 เม็ดเป๊ะเลยนะ
ไปดู แข่งเนาะ ต่อสู้กันนะ
อ๋อ พอดีกินแล้วมันรู้สึกไม่ดีก็เลยลดเหลือแค่มื้อเดียว
ตลก
เราก็จะเจอปัญหาแล้วนะครับดังนั้นการคำนวณเม็ดยามีประโยชน์ตรงนี้เนาะเช็คกับคนไข้ได้ว่าไอ้ที่เขาบอกเราว่าเขากินถูกต้องมันถูกจริงหรือเปล่า
หน้าขาว
กินตรงตามที่หมอสั่งหรือเปล่ามีการลืมกินยาหรือเปล่าหรือแม้กระทั่ง เอายาไปแบ่งข้างบ้านหรือเปล่า ยาแบ่งข้างบ้านดูยังไงเม็ดยามันหายไปจากความเป็นจริงเนาะ
อะไรอะไรนะชี
หรือแม้กระทั่งเอายาไปให้คุณลุงกินหรือเปล่าคุณป้าอยู่บ้านหลังเดียวกันเนี่ยคุณลุงปวดหัวเนี่ยเอายาลดความดันให้คุณลุงกินหรือเปล่าคุณลุงความดันขึ้นเอาไปให้กินหรือเปล่ามันเช็คได้หมดนะครับการคำนวณเม็ดยาเช็คได้หมด ไม่ใช่ว่าบางคนมีคนถามผมว่าทำไมต้องนับเม็ดยามันบอกอะไร นี่แหละประเด็นสำคัญทำไมต้องนับนะครับ
อ๋อ เอามาเปรียบเทียบกัน
ถ้าเรา ไม่นับที่บ้านเนี่ยมันทำได้อีกอย่างนึงคือถ้าเราต้องสร้างพฤติกรรมให้ผู้ป่วยว่าทุกครั้งที่เขามาหาเราให้เอายาเก่ามา ผู้ป่วยยอมไหม ต้องคุยดีๆ คุณป้าคราวหน้ามากลับมาเนี่ยเอายามาให้ดูด้วยนะ ถ้าในต่างประเทศอะเขาโอเคไง เพราะคนไข้มันมี insurance ใช่ไหมมันก็เบิกแล้วคนไข้ก็จะมีความรู้ก็จะขนยาที่เหลือมา แล้วเขาก็จะรู้ว่าเภสัชลงมาก็จะตั้งรับว่าทำไมถึงไม่กินกินไม่กินเพราะอะไร แต่ถ้าในเคสอย่างเงี้ย มันก็จะเห็นเลยว่าที่เขาไม่กินเขาอาจจะมีปัญหาว่ามันเม็ดใหญ่ไป ไม่กินเพราะว่าตอนเช้าไม่ได้กินข้าวเขาเข้าใจผิดไม่กินข้าวก็เลยไม่กินยา หรือเขาก็
เออที่ทำนี้ว่า
คือมันจะมีประเด็นเยอะนะคะอันนี้ก็คือไปได้นั่งคุยนะคะ
นี่เรื่องของการดูแลเรื่องของยานะครับ ถ้าดูแล้วยามันมีการใส่ซองผิดและแก้ให้ถูกต้องเวลาเราเยี่ยมบ้านเราไม่ใช่แค่จดข้อมูลนะครับหรือแม้กระทั่งคนไข้อาจจะบ่นว่า
อ๋อประสบการณ์ที่แต่ว่าเป็นประสบการณ์
เอ๊ะไม่
ซองยาฉลากมัน
ฉันกับเธอหน้าคล้ายกันมาก
ตัวเล็กไป อ่านไม่เห็นก็แก้ให้ใหญ่ขึ้นเขาได้กินยาถูกต้องขึ้นนะครับ นั่นคือบริบทเรื่องของการแก้ปัญหาการใช้ยาอื่นๆนอกจากว่าเรื่องของจำนวนเม็ดยาเนาะหรือแม้กระทั่งเก็บยาในตู้เย็นก็ต้องอธิบายให้เขาถูกต้องว่ายาเม็ดไม่ต้องเก็บตู้เย็นหรอกไม่ต้องกลัวยาร้อนออกข้างนอกได้คนไข้บอกนะครับเมืองไทยร้อนมากเม็ดยามาจากต่างประเทศกลัวมันทนร้อนไม่ได้เอาไว้ตู้เย็นหน่อย อย่างเงี้ยเนาะมีเนาะหรือแม้กระทั่งอินซูลินเก็บยาตู้เย็นถูกต้องครับเป็นช่อง freeze เลย ทำไมต้องเก็บช่อง freeze อ่ะนี่ไงขับรถไปที่ทำงานพอดีแหละละลายพอดี ถึงที่ทำงานฉีดได้ใช่ไหมครับ ไม่ใช่เนาะบริบทพวกนี้ถ้าเราเห็นว่ามันผิดแก้ยาตัวไหนที่เก็บในซองทึบแสงแล้วไม่ได้เก็บ ให้เขาใหม่นะครับสร้าง
แล้วแต่